สรุปเลขเด็ดตามกระแสนะคะ เลขเด็ดเลขดังตามกระแสมาแรงค่ะ ก็ต้องขอเริ่มต้นกันที่เลขของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ถือว่ามาแรงสุดๆในตอนนี้นะคะ น้องอุ๋งอิ๋งจับเลขปิงปองที่ศาลของแม่ฮันนี่นะคะ งวดนี้ก็จับเลขลูกปิงปองด้วยกัน 3 คนนะคะ ก็คือปู่สนชัยนะคะ ปู่สนชัยจับได้หมายเลข 6 นะคะ และคนที่ 2 ที่จับก็คือบอสโจนั่นเองค่ะ ก็จับได้หมายเลข 2 ค่ะ ส่วนน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ จับเป็นคนที่ 3 นะคะ และได้หมายเลข 5 ค่ะ และเลข 3 ตัวที่จับได้ก็คือหมายเลข 625 นะคะ 2 ตัวก็จะได้ 25 62 26 นั่นเองค่ะ ส่วนใครนะคะที่ชอบและก็อยากเล่นแค่เลขของน้องอุ๋งอิ๋งตัวเดียวนะคะ ที่จับได้ก็คือหมายเลข 5 ถ้าอยากจะเล่นแค่ 5 ตัวเดียวก็สามารถเล่นแค่หมายเลข 5 แล้วก็หาตัวจับตัวอื่นที่ตัวเองชอบมาใส่กับเลข 5 ได้เลยค่ะ ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าแนวทางของแต่ละคนก็มีเข้ามีหลุดค่ะ และทุกอย่างก็ต้องมีสมหวังแล้วก็ผิดหวังกันไปตามระเบียบนะคะท่านผู้ชม ถ้ายังไงก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ เอาละค่ะ มาต่อกันที่เลขเด็ดในกระแสนะคะ ที่คาดว่าน่าจะมาอีกในงวดนี้นะคะ ก็คือเลขของตำรวจคลั่งที่สายไหมนะคะ แล้วก็จะเป็นเลขของห้องพักที่ตำรวจท่านนี้พักอาศัยอยู่นั่นเองค่ะ และหมายเลขห้องพักนะคะ ก็คือหมายเลข 2/269 ค่ะ เลข 269 นะคะ แล้วก็ 2669 นะคะ ก็ไปตรงกับเลขดังหลายสำนักให้มานะคะ ก็ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะหาซื้อได้หรือเปล่านะคะ แอดมินก็ลงเพื่อให้เป็นแนวทางในการหาซื้อลอตเตอรี่นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ มาต่อกันที่แนวทางกระแสดังจากเลขฟุตบอลนะคะ เลขฟุตบอลของทีมลิเวอร์พูลนะคะ ถล่มแมนยูยับนะคะ ก็คือสกอร์ 7 กับ 0 นะคะ คนก็หาซื้อเลข 70 กันทั่วเมืองเลยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่างวดที่แล้วก็เข้า 52 นะคะ งวดนี้ก็ตาม 7007 กันต่อไปอีกค่ะ มาต่อกันที่แนวทางรัฐบาลไทยของแอดอ๋อมฐานพัฒน์นะคะ ก็หลุดกันไปแล้วนะคะ งวดที่แล้วงวดนี้ใครชอบก็รอตามกันต่อค่ะ รอรุ้นกันต่อนะคะ งวดวันที่ 16 มีนาคม 66 นะคะ เลข 3 ตัวที่ให้มาก็คือหมายเลข 759 975 785 875 ค่ะ และเลข 2 ตัวนะคะ เลข 2 ตัวที่ให้มาก็คือหมายเลข 9559 7557 แล้วก็ 8558 ค่ะ ฟันที่เลข 5 นะคะ ฟัน 5 เน้น 5 ค่ะ ต่อกันที่ใบแนวทางของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ งวดวันที่ 16 มีนานะคะ เลขที่ให้มาก็คือเด่น 5 ค่ะ เด่น 5 วิ่ง 5 นะคะ เลข 2 ตัวก็คือ 50 51 53 ค่ะ เลขเม็ดเดียวเน้นๆที่ให้มานะคะ ก็คือหมายเลข 57 นะคะ ส่วนเลข 3 ตัวเน้นก็คือหมายเลข 857 ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์สำหรับใบแนวทางด้วยนะคะ
และสุดท้ายนะคะเราจะมาดูที่ใบแนวทางของอาจารย์ณรานะคะ อาจารย์นรากิจนะคะ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2566 ค่ะ งวดที่แล้วนี่ก็แตกบนแตกล่างกันเลยนะคะท่านผู้ชม และเลขที่ให้มางวดนี้นะคะ เน้นบนมาให้นะคะก็คือหมายเลข 18 ค่ะ วงกลมให้ที่ 18 นะคะ และก็จะมีขีดเส้นใต้ให้ที่หมายเลข 46 ค่ะ ดอกจันตัวสีแดงให้ที่หมายเลข 16 ค่ะ แล้วก็มีเลข 15 นะคะ เน้นบนค่ะ ส่วนล่างนะคะ ลงล่างนะคะ ก็คือหมายเลขที่วงกลมให้นะคะ ก็จะเป็นหมายเลข 93 ค่ะ เลขที่ดอกจันสีแดงให้ก็คือ 49 แล้วก็จะมีเลข 79 และขีดเส้นใต้ให้ที่ 91 ค่ะ และก็จะมีเลข 3 ตัวนะคะ ที่งวดนี้อาจารย์เน้นให้ว่า 3 ตัวมีสิทธิ์ลุ้นมากเลยค่ะสำหรับงวดนี้นะคะ ก็คือเลข 618 546 293 815 379 แล้วก็เน้นที่ 891 ค่ะ แอดมินขอฝากนะคะ ฝากลูกเพจทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบแนวทางของอาจารย์ท่านไหนหรือใบแนวทางไหนนะคะ ก็ขอให้ตามแค่ใบแนวทางนั้นใบแนวทางเดียวนะคะ ตัดสินใจแบบเด็ดขาดเลยค่ะว่าถ้าซื้อตัวไหนถ้าเราจะถูกเราก็ถูกนะคะ ถ้าเขาพาหลุดเราก็หลุดกับเขา ถ้าเขาถูกเราก็เฮกับเขานะคะ จะได้ไม่หมดเยอะค่ะท่านผู้ชม ขอย้ำนะคะ ถ้าใครชอบก็ตามอย่างมีสตินะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ พรุ่งนี้ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะคะ สวัสดีค่ะ